ยังอยู่ที่ออฟฟิศนะแต่คิดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้เรื่องนี้เลยขอมาอัดด่วนๆให้ฟังก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะ ในฐานะของคนที่ผมเองเคยทำงานอยู่ทั้ง Toyota แล้วก็ Nissan นะครับ เห็น culture การทำงานแบบญี่ปุ่น ตอนนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมด Nissan กับ Honda รวมกันทำไม ทำไมค่ายรถญี่ปุ่นตอนนี้ถึงสู้จีนไม่ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไปได้ดีอยู่ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขออนุญาตมาวิเคราะห์ให้กันฟังเป็นหนึ่งความคิดเห็นของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้แล้วกันนะครับ วิเคราะห์เรื่องแรกก่อนว่าทำไมรถญี่ปุ่นถึงอดีตดี แต่อนาคตไม่แน่ มันเกิดมาจากคำว่า Keiretsu ครับ Keiretsu เนี่ยแปลความหมายเป็นเครือข่ายการทำธุรกิจแบบญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่นเขาจะชอบทำธุรกิจในแบบที่ถ้าเราคิดจะทำอะไรสักอย่างขึ้นมา มันจะมีการผูกโยงสัมพันธ์ว่าเอ้ย ฉันจะผลิตรถยนต์ เธอผลิตแอร์ให้ฉันไหม เธอผลิตแบตเตอรี่ให้ฉันไหม แล้วผูกโยงกันแน่นแฟ้นไม่ค่อยเปลี่ยนเจ้า นั่นทำให้บริษัทญี่ปุ่นทั้ง supply chain สามารถทำธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องไม่ขึ้นลงนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นเช่น อย่าง Panasonic เนี่ยเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่นะส่งให้กับหลายเจ้า เขาก็มักจะไม่ได้เปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นเวลาผลิตรุ่นอื่นๆครับ ถ้าเป็นบริษัททั่วไปอาจจะมีการ bidding ทุกรอบ แต่บริษัทญี่ปุ่นถ้าเขาใช้เจ้าไหนก็มักจะใช้เครือข่ายเดิมๆ อย่างถ้าแบตเตอรี่รถญี่ปุ่นตอนนี้ก็อะไร จี เอส อ่ะก็ญี่ปุ่นนะ หรือว่าอาจจะมีหยำๆมาเป็นยี่ห้ออื่นนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในกลุ่มเดิม หรือว่าถ้าเป็นแอร์ใส่รถโตโยต้าก็ต้องเดนโซนะฮะ เบาะยี่ห้อนี้โช้คยี่ห้อนี้ถุงลมนิรภัยยี่ห้อนั้น มีความสัมพันธ์เกี่ยวแน่นซึ่งกันและกันไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อยเน้นเรื่องของการทำราคาให้ถูกที่สุดเหมือนกับแบรนด์จีนทำให้เกิดข้อดีมากๆนะครับ ตรงนี้มันทำให้รถญี่ปุ่นทนทานครับ มันมีผลนะครับ หลายๆคนลืมนึกไป เพราะว่าพอเราใช้เจ้าใดเจ้าหนึ่งไปนานๆเขาก็จะมีเวลามีโอกาสในการทุ่มเททำ อาร์ แอนด์ ดี ค่อยๆพัฒนาสินค้าที่ตัวเองทำอ่ะแต่ละชิ้นแต่ละส่วนที่ใส่ในรถอ่ะให้มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ หรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าไคเซ็นครับ เพราะว่าญี่ปุ่นน่ะจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของการก้าวกระโดดไปใช้ของใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่จะเชื่อในการค่อยๆขัดเกลาสิ่งที่มันผิดเล็กผิดน้อยให้มันค่อยๆดีขึ้น นั่นแหละเลยทำให้รถญี่ปุ่นมันทนครับ แต่ตรงข้ามก็เลยทำให้การพัฒนาของมันในช่วงหลังๆเนี้ยค่อยๆไปอย่างช้าๆ เพราะตอนนี้ไม่ได้แรงผลักดันจากผู้เล่นภายนอก เลยทำให้เขาค่อยๆเอาความผิดพลาดต่างๆออกไป แล้วก็ใส่เทคโนโลยีใหม่เท่าที่ตลาดเรียกร้องหรือว่าจำเป็นเพื่อการแข่งขันเท่านั้นเลยนะครับ พอเห็นภาพแล้วเนาะว่าบริษัทญี่ปุ่นใช้วัฒนธรรม Keiretsu ในการทำงานเนี่ยมันเลยทำให้เกิดข้อเสียดังต่อไปนี้ครับ คือ หนึ่ง มันขาดการแข่งขันภายในกลุ่มซัพพลายเออร์เลยทำให้ต่อให้ของมันอาจจะสเปคไม่สูงราคาแพง บางทีก็มีการซื้อเพราะความคุ้นเคย หรือผูกเจ้ากันไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ต่อให้มีเจ้าใหม่มาจากประเทศอื่นก็ไม่ค่อยจะทำงานด้วย อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือ พอเจ้าเหล่านี้รู้ว่าตัวเองค่อนข้างเป็นเสือนอนกินอันดับหนึ่งเนี่ยก็เลยไม่ได้พัฒนาอะไรมาก ค่ายรถเองก็จะไม่กล้าไปผลักดันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูว่าต้องทำนั่นทำนี่สิเดี๋ยวฉันจะตัดเธอออกไปนะ มันจะไม่เหมือนพวกค่ายจีนที่เขาสามารถบอกว่าเอ้ยฉันต้องไปแข่งกับคนอื่นเขาเยอะแยะนะเธอต้องทำให้ได้ตามสเปคอย่างนี้ไม่งั้นไม่เอาราคาต้องได้อย่างนี้นะเราจะได้เห็นข่าวนี้ออกมาจากค่ายจีนแต่ไม่ค่อยใช่ค่ายญี่ปุ่นเท่าไหร่ครับสังเกตว่ารถญี่ปุ่นที่เราชอบมันมาจากตอนเขาฟาดกับอเมริกาครับก็คือเฮ้ยต้องบุกตลาดแล้วต้องไถ่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปเยอะๆตอนนั้นเขาเลยก้าวกระโดดกันได้เพราะทุกคนรู้ว่าต้องสู้เพื่อเอาชนะกับอะไรแต่พอหลังๆค่ายญี่ปุ่นขายดีทุกที่ก็เลยไม่ต้องแข่งขันอะไรมากเลยรู้สึกว่าทำแค่นี้ก็พอแล้วเลยทำให้การปรับเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดเนี่ยกลายเป็นว่าทำเชื่องช้าไปจากการที่ทำแบบ Keiretsu นะครับก็สังเกตง่ายๆชื่อซัพพลายเออร์ที่ใช้ของรถญี่ปุ่นเนี่ยเราดูกระจกดูหัวเทียนหรือกล่องอะไรต่างๆถ้าเราสังเกตให้ดีจะค้นพบว่ามันจะเป็นเจ้าเดิมๆเนี่ยแหละคือตัวที่สะท้อนว่าวัฒนธรรมการทำงานของค่ายรถญี่ปุ่นเป็นยังไงให้เห็นข้อดีข้อเสียประมาณนี้ผมไม่อยากให้มองว่าวัฒนธรรมนี้เป็นของไม่ดีอย่างเดียวนะครับอยากให้เห็นสองด้านเพราะถ้าเขาไม่ทำแบบนี้รถญี่ปุ่นก็จะไม่ทนจนอยู่ระดับที่ทุกคนต้องซื้อเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดมาจนถึงทุกวันนี้เนาะว่าถ้าทำแบบนี้พอมีรถจีนมาก็เลยทำให้เป็นปัญหาครับประเด็นของปัญหามันเกิดขึ้นยังไงบ้างหนึ่งครับคือญี่ปุ่นจริงๆจะมีการวางแผนผลิตภัณฑ์ค่อนข้างยาวนะครับอย่างสมัยที่ผมทำอยู่เราวางกันล่วงหน้าจริงๆเชิงคอนเซปต์เนี่ยสิบปีเพื่อที่จะคาดการตลาดล่วงหน้าว่ามันจะมีอะไรเป็นไปได้บ้างเพื่อไม่ให้ทุกอย่างพัฒนาเร็วเกินไปเรามีเวลาทำงานกับซัพพลายเออร์แล้วบ่มเพาะเทคโนโลยีให้มันมีคุณภาพมากพอออกสู่ตลาดอ่ะหลายๆคนตรงนี้อย่าเพิ่งดราม่านะโอ้ยไอ้นั่นเสียนี่พังค่อนข้างน้อยนะครับรถญี่ปุ่นในภาพรวมแต่ยังไงก็แล้วแต่รถมันประกอบไปด้วยชิ้นส่วนเยอะมันต้องมีที่ทำแล้วเช็คแล้วเช็คอีกมันก็ยังมีข้อผิดพลาดได้บ้างในกรณีของเกียร์ ซี วี ที ของ Nissan เนี่ยนะครับมันเป็นไปได้นะพอเขาเน้น long term เป็นหลักเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลามีอะไรมากระแทกอ่ะมันไม่สามารถจะเปลี่ยนได้รวดเร็วอ่ะอย่าง อี วี ของ Toyota เนี่ยครับนี่คือเร่งออกมาสุดๆแล้วเจ้า บี ซี Series ต่างๆเนี่ยแต่มันก็ไม่ทันเพราะเขาก็ยังต้องทำรถรุ่นเดิมๆของตัวเองที่เป็นสันดาปอยู่ไฮบริดก็ต้องยุ่ง อาร์ แอนด์ ดี ก็ไม่ไหวอยู่จะปรับเปลี่ยนทีมให้ใช้คนน้อยแบบที่ผู้ท้าชิงทำอ่ะมันไม่ได้มันไม่เร็วขนาดนั้นครับก็เลยทำให้เขาอ่ะต่อสู้กับ อี วี ไม่ทันครับแล้วมันประกอบกับภาพใหญ่ก็คือจีนก็มีทรัพยากรมีพลังในการทำ อาร์ แอนด์ ดี งบทุ่มจากทั้งบริษัทเอกชนและภาครัฐเข้ามาหลักระดับหมื่นล้านเหรียญนะครับต่อบริษัทเนี่ยมันเลยทำให้อยู่ๆจะให้เขาลุกขึ้นมาสู้กับ อี วี ใน หนึ่งถึงสอง ปีเป็นไปได้ยากเขาต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็กลยุทธ์ที่เน้นคุณภาพนี่แหละเลยทำให้หลังๆเนี่ยรถเราจะบ่นว่ากักสเปคอัพนู่นอัพนี่ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวที่เรายังแนะนำรถญี่ปุ่นนะตอนนี้เอาจริงๆจะสังเกตนะอย่าง Toyota Camry ที่หลายคนไม่เห็นด้วยกับเราเพราะมันเป็นรถที่ไม่ค่อยเสี่ยงครับมัน risk averse อะเนาะมันไม่ใช่ทุกคนที่โอเคจะซื้อรถรุ่นใหม่ๆแล้วไปเสี่ยงกับข้างหน้าว่าจะซ่อมอะไรก็ได้รถที่เราแนะนำพวกนี้มันเหมาะกับคนกลุ่มนี้ที่ประเทศไทยเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับผู้สูงอายุ คนที่ซื้อใช้ในบริษัทมันยังตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ตลาดของคนที่กล้าลองอ่ะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วจากการที่มันช้านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือวัฒนธรรมแบบนี้ทำให้การทำงานของค่ายรถโดยเฉพาะที่จริตมีปัญหาหรือมีการเมืองในองค์กรเยอะเนี่ยมีปัญหาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนิสสันนั่นเองเอาล่ะถึงตรงนี้น่าจะเกริ่นมายาวพอแล้วขอเจาะกลับมาที่ปัญหาของนิสสันดีกว่าว่าในมุมของพนักงานเรามองยังไงครับคือตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่จนถึงทุกวันนี้นิสสันเป็นบริษัทที่มีการเมืองค่อนข้างมากครับการเมืองนี่มีตั้งแต่เลเวลการ fight กันระหว่างฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นครับแล้วก็ญี่ปุ่น fight กันเองกรณีตัวอย่างมีให้เห็นเกิดขึ้นมากมายครับผมยกตัวอย่างเช่นสมัยที่ผมดูแลโปรเจกต์เจ้านิสสันทีด้าตอนนั้นเนี่ยเหตุผลที่ทำให้ทีด้าไม่มาลงประเทศไทยนะทั้งที่เรา request ค่อนข้างหนักนะเพราะว่าการเมืองเลยคือการเมืองบอกว่าเฮ้ยไม่ฉันต้องเบ่ง volume การผลิตของทีด้าให้ได้เยอะขึ้นเพราะนั้นต้องหาประเทศตลาดใหญ่ๆลงให้ได้ซึ่งไทยเรา C segment นะขนาดนั้นนะครับเนาะ segment ที่เป็น Civic Altis มันยังทำงานได้ดีอยู่เติบโตอยู่เขาก็อยากบังคับให้เมืองไทยเอาทีด้าลงด้วยเหตุผลนี้แหละแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหาทางทำการตลาดเอาเดี๋ยวมันได้เองโดยที่ไม่ได้ดูเสียงของตลาดนะว่าเฮ้ยตลาดเราอ่ะเขาซื้อรถแบบนี้เพื่อทำอะไร luxu อะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โปรเจกต์นี้ในภาพรวมล้มเหลวแล้วก็ต้องมาแก้ลำกันด้วยเจ้าซิลฟี่ที่ออกมาหลังจากนั้นครับซึ่งเอาจริงเขาก็ทำแค่พออยู่ได้ในตลาดสามารถขายได้ประมาณหนึ่งเพราะตอนที่วางแผน product จริงเราทำเยอะกว่านั้นไม่มากนะแต่ด้วยการเมืองภายในเลยทำให้มันออกมาได้เท่านี้แหละอีกเรื่องนึงที่ผมเจอเองเลยคือนิสสันไม่ใช่ค่ายญี่ปุ่นที่เป็นแบบหนึ่ง สองเนาะเป็นแบบสามลงมาตลอดเลยแต่กลับทำงานช้ากว่าอื่นผมยกตัวอย่างสักเรื่องนึงตอนที่ผมทำรถกระบะรุ่นที่เป็นนาวาร่ายกสูงรุ่นแรกนะครับที่ปัจจุบันหลายๆคนได้คุ้นชื่อมาแล้วคือคาลิเบอร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่เราคิดชื่อของรุ่นรถเนี่ยนะว่าจะออกมาเป็นอะไรอ่ะจนทำสติ๊กเกอร์ทำสติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับใช้เวลาดีไซน์ทำทุกอย่างหกเดือนคือมันไม่ควรขนาดนั้นมาเอาไว้ง่ายเลยนานขนาดนี้มันทำให้หลายๆสิ่งมันนานกว่าที่มันควรจะเป็นครับเวลาในการพัฒนารถแต่ละรุ่นของนิสสันก็ถือว่ายาวอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่นเลยการปรับตัวก็ยากครับแล้วก็พอมันมีการเมืองเยอะมันเลยทำให้โฟกัสไม่ได้อยู่ที่การตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างเดียวแต่มันคือมีวาระซ่อนเร้นอะไรที่ทำให้ไม่สามารถจะไปได้สุดลิ่มทิ่มประตูมันเน้นการแก้ปัญหาที่หลังค่อนข้างเยอะเลยทำให้ต้องใช้เซลล์โปรโมชั่นช่วยอัดฉีดให้รถมันได้ตามยอดที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกครับโดยเฉพาะสมัยคาร์ลอสกอนเนี่ยอัดหนักมากจนกลายว่านิสสันเนี่ยเป็นขวัญใจรถเช่าเลยในอเมริกาพอรถพัฒนาแบบไม่สุดใช่ไหม character มันก็หายพอกลายเป็นรถเช่าคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันหาขับง่ายจะตายฉันเบื่อแล้วใช้โปรโมชั่นเยอะก็ทำให้ราคาขายต่อตกภาพรวมก็เลยทำให้ผู้บริโภคไม่ love แบรนด์อีกต่อไปคือนิสสันเนี่ย brand awareness สูงตลอดนะครับแต่คนอยากจะซื้อรถนิสสันอยากได้รถเพราะมันแบบอุ้ยสวยมันเท่มันดีเหมือนสมัยที่เราอยากซื้อ Big M เพราะมันคือสุดในตลาด อยากซื้อ Cefiro เพราะมันคืออะไรที่เราเทียบกับ บี เอ็ม Series สาม Series ห้า ภาพนั้นมันหายไปหมดแล้วอ่ะจากการทำงานทั้งหมดที่ทำให้ช้าไม่สุดและตัวตนเสียแล้วประกอบกับเรื่องของงานดีไซน์ที่ยึดความเป็น V Motion Grille เนี่ยจนทำให้คนแบบพอพอเฮ้อไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะปรับเปลี่ยน direction ให้งานดีไซน์ออกมาโอเคขึ้นได้ก็นานปัญหาเรื่อง เกียร์ ซี วี ที ปัญหาเรื่อง defect ต่างๆของรถที่หลังๆเนี่ยรีบทำออกมาหรือมีการใช้เทคโนโลยีร่วมกับทาง Renault บ้างซัพพลายเออร์ที่เป็นฝั่งยุโรปเข้ามาบ้างเลยทำให้ทั้งหมดนิสสันเนี่ยจะว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นแบบทนสุดๆดีจ๋าๆไปเลยไม่ต้องห่วงมันเลยก็ไม่ใช่มันไม่ไปสุดทักทางอ่ะมันก็เลยทำให้ยอดขายในช่วงที่ผ่านมานะครับถึงแม้ในช่วงคาร์ลอสกอนยอดจะขึ้นนะแต่ภาพรวมคือมันแลกมาด้วยการที่แบรนด์สูญเสียความเป็นตัวเองไปแล้วแล้วพอคาร์ลอสกอนออกไปเศรษฐกิจโลกแย่ลงเจอโควิดทุกๆอย่างก็เลยทำให้ volume การผลิตของนิสสันตกต่ำลงมาครับนั่นแหละคือผลที่ทำให้กำไรของมันเนี่ยอยู่ๆก็ฟึบหายไปเลยเลยส่งผลถึงภาวะเงินสดไม่คล่องมือเอาง่ายๆเหมือนเจ้าของกิจการอ่ะคือกำไรไม่กำไรไม่รู้นะแต่ไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงานนับถอยหลังแล้วเอ้ยจะอีกกี่เดือนนะฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยแหละเลยทำให้นิสสันนะอยู่ในสภาวะใกล้เข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วครับเลยถึงต้องเริ่มหาคนช่วยปั๊มหัวใจแล้วไงว่าเออจะทำไงให้มันอยู่รอดต่อไปเพราะถ้าบริษัทแบบนี้เจ๊งขึ้นมามันไม่ได้หมายถึงแค่แบรนด์มันหายไปนะครับแต่มันหมายถึงเศรษฐกิจญี่ปุ่นและเศรษฐกิจของโรงงานที่นิสสันอยู่ทั่วโลกจะถูกกระทบไปด้วยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับอย่าลืมนะโรงงานนิสสันในไทยก็จ้างคนเป็นพันนะครับในเซาท์แอฟริกาเซาท์อเมริกาในอเมริกาหรืออังกฤษเนี่ยอย่างที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่มีรัฐบาลไหนอยากให้โรงงานนิสสันปิดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นอย่างเดียวที่อยากให้แบรนด์อยู่ครับยังไงก็แล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนคงอยากให้แบรนด์มันอยู่ต่อไปซึ่งนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เริ่มเกิดข่าวการควบรวมกิจการขึ้นมาครับอ้อลืมเจาะไปประเด็นหนึ่งผมว่าต้องให้เครดิตนิสสันเรื่องหนึ่งคือความกล้าออกของใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ซี วี ที เนี่ยคนแรกๆที่เป็นหูหมูตุลุงฟันนะจริงไหมและที่สำคัญที่ทุกคนกำลังด่ากันอยู่เนี่ยคือ อี วี อย่าลืมนะนิสสันคือคนน่าจะประมาณเจ้าที่สองมั้งที่ออก อี วี Mass Production ขายเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วถ้านับแบบ Mass มากๆอ่ะแบบขายให้ผู้บริโภคนิสสันคือเจ้าแรกมันคือ Nissan Leaf แล้วเจ้า Leaf เนี่ยก็มีมาสองรุ่นแล้วด้วยจะสังเกตไหมครับว่าทำไมมันไม่สามารถจะสู้ Tesla Model สาม Model S ได้หรือหลังๆก็คือรถจีนนะทุกวันนี้เราลืมไปเลยว่า Nissan Leaf คืออะไรไม่มีใครพูดถึงเวลาซื้อรถ อี วี หรือแม้แต่ล่าสุดมี Nissan Ariya ที่เป็น อี วี ก็ไม่ปังเพราะว่าการ go to market มันช้าครับแล้วรถออกมาเนี่ยก็พยายามจะเน้นแบบเฮ้ยทำยังไงให้มันพอที่จะทำตลาดได้อะมันไม่มีอะไรสุดสักทางหนึ่งอะเลยทำให้จุดยืนตรงนี้ของนิสสันอะมันไม่ชัดครับรถที่เป็นเรือธงเนี่ยมันมีออกมาแบบจี๊ดๆลูกค้ารู้สึกว่าโหดีจริงๆอะอยู่ไม่กี่รุ่นนะผมว่าหลังๆก็จะมี Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับแต่คิดดูสิว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันแปด นี่ สองพัน ยี่สิบสี่ แล้ว สิบหก ปีแห่งความหลังยังไม่เปลี่ยนรุ่นเลยอะนะครับหรือว่าตัวหนึ่งอย่าง Nissan Z ตัวใหม่อะอันนี้ก็จี๊ดจริงแต่มันมาในสภาวะที่ตลาดรถแบบคูเป้แบบนี้มันกำลัง return น่ะแต่มันไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่อะครับพอนิสสันไม่สามารถจะทุ่มทรัพยากรลงไปใน segment ที่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ได้มันก็เลยได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นน่ะแล้วไม่ช่วยให้แบรนด์ภาพรวมมันดูสดใสฟู่ฟ้าดูน่าสนใจขึ้นมาได้พอมาเจอคู่แข่งจากจีนหรือเทสลาที่เปิดแรงม้าออกมาก็ สองร้อย กว่าๆสามร้อย แบตเตอรี่เท่านั้นเท่านี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมีการ hunt ดีไซเนอร์จากยุโรปไปเต็มไปหมดก็เลยทำให้ความเป็น first mover advantage ครับที่หลายๆคนชอบยึดกันเนี่ยเอาจริงนิสสันไม่ได้เลยนะครับตอนตอนเนี้ยคนลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่านิสสันเป็นเจ้าแรกที่เป็น อี วี ทั้งหมดก็มาจากความเชื่องช้าและทำอะไรครึ่งกลางจากสภาวะการเมืองในองค์กรนั่นแหละครับที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบนี้คราวนี้ขอแชร์ต่อว่าแล้วการรวมกันระหว่าง Honda กับ Nissan เนี่ยจะดีไหมนะครับต้องให้เห็นภาพก่อนว่าตอนนี้ขนาดของบริษัท Honda เนี่ยในเชิงมูลค่าตลาดใหญ่กว่า Nissan อยู่ประมาณสี่เท่านะครับการรวมกันเนี่ยในมุมมองของผมถือว่าดีมากเพราะพอออกมารวมกันทั้งหมดเซแล้วเนี่ยมันมีมิตซูบิชิเข้ามาอยู่ในสมการด้วยเนาะจะทำให้กลุ่มใหม่ที่เป็น Honda Nissan Mitsu เป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับต้นๆประมาณแบบสามอันดับสี่ของโลกได้เลยอะจากปริมาณการผลิตทั้งหมดแล้วทำให้ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยแบ่งออกชัดเจนเลยว่าเป็นแก๊ง Toyota กับแก๊ง Honda และผองพวกซึ่งเป็นข้อดีในยุคที่การลงทุนแพลตฟอร์มมันแพงนะครับอย่างแพลตฟอร์ม อี วี ของ Geely ที่เขามาทำตัว Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Geely อี เอ็กซ์ ห้า เหล่านี้ต้องบอกว่า Geely ลงทุนไปหมื่นล้านเหรียญนะครับก็จะได้สิ่งนี้มาซึ่งการที่คุณเป็นค่ายเล็กคุณจะไม่มีปัญญาทำแพลตฟอร์มราคาแพงขนาดนี้ออกมาได้เลยเพราะนั้นประโยชน์ข้อที่หนึ่งของการรวมกันจะทำให้เกิด resource sharing ก็คือการแชร์ทรัพยากรในการทำของใหญ่เพราะว่าต้นทุนของรถปัจจุบันเนี่ยประมาณราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพวกการลงทุนก้อนใหญ่พวกนี้ครับแพลตฟอร์มแบตเตอรี่แพลตฟอร์มตัวรถแพลตฟอร์มช่วงล่างแพลตฟอร์ม infotainment แล้วทุกๆอย่างรวมกันเนี่ยใช้ต้นทุนในการพัฒนาขั้นต่ำหลักพันล้านเหรียญถ้ายังแยกกันทำอยู่แตกแพลตฟอร์มหลายตัวอยู่หรือไปยังยืมใช้จากชาวบ้านซึ่งชาวบ้านเขาไม่ปล่อยของดีที่สุดให้คุณใช้หรอกนะจะทำให้ความสามารถในการ fight กับ อี วี หรือ พี เอช อี วี จีนเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยรวมกันดีแล้วครับสองคืออีกเรื่องหนึ่งก็ยอดขายที่ใหญ่เนอะทำให้เครือข่ายการจำหน่ายนู่นสามารถร่วมกันได้ครับแล้วก็จริงๆในทั้งหมดเนี้ย Honda ก็ยังมีสภาวะการเงินที่ดีอยู่นะอืมเพราะนั้นรวมกันเนี่ยเอาง่ายก็รอดระยะเวลาหนึ่งมีช่องให้หายใจแน่นอนครับแต่จากดีลที่ว่ามาเมื่อกี้ไม่ได้การันตีความสำเร็จและการอยู่รอดระยะยาวของทั้งสามค่ายนะครับผมเพราะอะไรหลักๆก็คือในการลงงานของบริษัทนะครับมันไม่ใช่เรื่องของการคุยเงินอย่างเดียวเนาะแต่มันเป็นวัฒนธรรมการทำงานหรือว่าศักดิ์ศรีอีโก้ที่แต่ละคนมันมี ไม่งั้นมันจะไม่เกิดกรณีอย่างที่ Mercedes-Benz มาลงกับ Chrysler กลายเป็น Daimler Chrysler แล้วก็เละ เพราะว่าคนนึงก็บอกพี่หนูขอเทคโนโลยีพี่หน่อยได้ไหม ส่วนอีกคนนึงเยอรมันก็บอกไม่ให้ ฉันไม่ให้โน้ตฮาวเธอ เดี๋ยวเธอจะไป copy อะไร คือมันไม่รวมกันจริง มันไม่ได้blend กันใช้ทุกอย่างแบบจริงจังนะครับ ซึ่ง สอง บริษัทนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น เพราะอย่าลืมนะว่าเทคโนโลยีที่ทั้งสองค่ายเนี้มีอยู่ในเชิงทั้งแพลตฟอร์ม วิธีการคิดการออกแบบนี้มาคนละแคมป์อยู่นะครับ อย่าง Honda เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องของอ่ะไฮบริดต้องยอมรับว่าตอนนี้ อี เอช อี วี ของ Honda เป็นหนึ่งในไฮบริดที่ดีที่สุดในตลาด เรื่องของการทำจัดการพื้นที่การจัดการ packaging ของตัวรถ Honda เนี่ยคือเจ้าพ่อเรื่องนี้เลย เพราะเขาทำรถเล็กด้วย รถใหญ่ด้วย แล้วเขาเป็นเจ้าพ่อเครื่องยนต์ด้วยครับ เทคโนโลยีเครื่องยนต์เอาง่ายๆอย่างเงี้ยจะบอกว่าให้นิสสันใช้ VTEC ด้วยไหมอ่ะ iVTEC ใช้ด้วยไหมไหมอ่ะ อี เอช อี วี ขอใช้ด้วยได้ไหมอ่ะผมว่ามันมีคิดกันนิดหนึ่งนะเนาะและอย่าลืมคนที่ขอใช้ไม่ได้มีแค่นิสสันมันมีมิซูบิชิด้วย ซึ่งมิซูบิชิเองก็มีแบบเอ้ย ฉันก็มี พี เอช อี วี ที่ดีอยู่นะ Head Unit หรือวิทยุของฉันก็ดีอยู่นะ มันจะคุยกันรวมกันได้จริงๆหรอ อีโก้ผู้บริหาร อีโก้ของวิศวกรเนี่ยจะไม่บังทำให้สิ่งเหล่านี้รวมกันได้จริงๆ ใช่ไหมเนี่ยคือคำถามที่เราต้องว่ากันต่อไปหลังจากที่เขาควบรวมกันแล้วนะครับผม แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่กว่าเชิงวิศวกรรมก็คือบอร์ดบริหาร ต้องยอมรับกันว่าบอร์ดบริหารเป็นผู้กำหนดหางเสือทิศทางที่ผ่านมาทั้งหมด และทำให้การเปลี่ยนแปลงช้าเกินไป ไม่เคาะว่ามันต้องไปเร็วกว่านี้จนมาถึงทุกวันนี้ครับ โดยเฉพาะทางฝั่งนิสสันน่ะผมมองว่าถ้าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่จริงๆ เมื่อควบรวมแล้วทาง Honda นี่แหละ จะต้องบังคับให้ทั้งนิสสันและมิซูบิชิทำการเปลี่ยนบอร์ดยกชุด เพื่อเปลี่ยนทิศทางในการทำงาน เพื่อเปลี่ยนแปลงวิธีการประสานงานซึ่งกันและกันครับ ให้มันรวดเร็วกว่านี้ เพราะในบรรดา สาม ค่ายนี้ Honda ปรับตัวเร็วที่สุด Honda จะต้องทำไงก็ได้ให้นิสสันและมิซูบิชิทำสิ่งนี้ได้ตามครับ ปรับวัฒนธรรมในการทำงาน ซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนบอร์ดที่เป็นตัวเหนี่ยวรั้งทำให้ทุกๆอย่างยังเป็นแบบเดิมนี้อยู่ลากสถานการณ์ทุกอย่างจนทำให้นิสสันมาถึงวันที่ต้องหาที่พักพึ่งพิงเนี่ยอย่างเงี้ยยังไงก็ไปต่อไม่รอดนะครับหลังจากเปลี่ยนบอร์ดเสร็จแล้วอ่ะมันถึงจะทำให้ทุกค่ายในสามอันเนี้ยทุบหม้อข้าวเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วเดินหน้าด้วยเทคโนโลยีที่มันเร็วกว่านี้ได้แล้วอะครับผมไม่งั้นมันก็จะเหมือนที่ผมพูดไว้ในคลิปนิสสันตรงนี้นะว่าเฮ้ยถ้าคุณยังคิดว่าจะค่อยๆ move ไปอย่างเงี้ยมันไม่ทัน speed ของจีนนะครับจีนเนี่ยเอาตรงนะบางรุ่นเนี่ยคือ minor change ทุกปีเออ speed นั้นน่ะมันคือ speed ใหม่ที่จีนเป็นคนกำหนดเกมแล้วอะครับญี่ปุ่นเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าทำยังไงให้ทันทำไงให้ work หรือต่อให้ช้ากว่าก็ต้องเด็ดกว่าเวลาที่ออกมาใหม่มันต้องสามารถเกทับจีนได้ตลอดเวลาซึ่งหนทางเดียวที่ทำได้คือรวมสรรพกำลังช่วยกันรบจนกว่าจะหาวิธีที่ชนะหรืออย่างน้อยที่สุดหาจุดยืนตัวเองให้เจอนั่นถึงจะเป็นหนทางเดียวในการอยู่รอดของทั้งสามบริษัทนี้ด้วยกันครับอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดไม่ได้คือคนอยากซื้อนิสสันไม่ได้มีคนเดียวนะต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคนที่อยากได้นิสสันมากที่สุดคนแรกคือ Foxconn ครับ Foxconn พยายามที่จะเสนอซื้อ Nissan มาหลายรอบแล้ว ด้วยเหตุผลคือ อันนี้ต้องขออนุญาต quote จากที่พี่จิมมี่ Headlight Mag พูดไว้นะครับ ก็คือทาง Foxconn เนี่ยอยากจะรับจ้างผลิตรถ อี วี ให้คนอื่นไปแปะป้ายใจจะขาด แต่ผมก็ว่าอยู่ว่า อืม จะดีเหรอ จะมีใครสั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีคนเถียงผมเนาะว่า เอ้ย เดี๋ยวก็มีคนสั่งมันจะเปลี่ยน paradigm shift มี โอ อี เอ็ม มาขอให้ Foxconn ผลิต เพราะเขามองว่า อี วี จะมีสภาพคล้ายๆกับมือถือที่มันจะมีเจ้าที่แบบอยู่ๆอยากผลิตขึ้นมาแล้วก็มาสั่งทำ โอ อี เอ็ม อะครับ อย่างมือถือประเทศไทยเทเลวิทอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการสั่ง โอ อี เอ็ม มาจากเมืองจีนทั้งนั้นเขามองว่า อี วี จะเป็นเหมือนกัน ซึ่งผมว่าอีกนานนะ เพราะมันก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างโดยเฉพาะ design signature ที่มันจำเป็นต้องทำในบ้านครับ มันถึงจะสู้คนอื่นได้ Foxconn ก็เลยต้องเริ่มคิดแผนต่อไปว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ยลงทุนเรื่อง อี วี ไปแล้วจะทำไงต่อ มันก็เลยต้องมีแบรนด์เนี่ยครับ ซึ่งจะเลือกตั้งเองหรือซื้อมาเลยเพื่อตีตั๋ว ซึ่งการซื้อจริงๆสำหรับผมผมมองว่าฉลาดมาก เพราะว่าการที่มีป้าย Nissan แปะไว้ แต่ใช้เทคโนโลยี Foxconn นะครับ มันจะเหมือนกับ Volvo ที่ถึงแม้ว่าไส้ในมันจะเป็นแพลตฟอร์มจาก Geely แต่มันสามารถทำตลาดได้ในยุโรปและทั่วโลกแบบไม่เคอะเขิน เราก็ยังสามารถใช้ facility ในการผลิตของเครือข่ายเดิมที่มีอยู่ที่ทำให้มันดูไม่จีนมากนะ ก็ทำให้แบรนด์จีนสามารถขยายได้ต่อนะครับ แล้วเอาตรงๆคือ Foxconn ก็ไม่ได้บริษัทที่จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ผมว่าเป็น move ที่เอาง่ายๆถ้าเป็นผม Foxconn ผมรู้สึกว่ามันต้องได้อะนะ แต่นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ Honda นะครับ ถึงแม้จะอยากซื้อหรือไม่ก็ตามอะแต่งานนี้คือแพ้ไม่ได้แล้ว เพราะถ้าแพ้มันคือศักดิ์ศรีของความเป็นญี่ปุ่นเลยนะ เสียแบรนด์ Nissan แบรนด์รถยนต์แบบสามแห่งญี่ปุ่นไปให้กับ Foxconn มันคือศึกศักดิ์ศรีระหว่างชาติเลย ยิ่งยุคนี้มันเป็นสมัยที่ geopolitics มันแรงอ่ะ ประเทศสหรัฐจีนเจินญี่ปุ่นทะเลาะกันหมดทั้งโลก เรื่องนี้มันเลยสำคัญมากไม่เหมือนสมัยก่อนที่ merging and acquisition หรือการซื้อโยกย้ายเจ้าของของบริษัทต่างๆ มันเกิดขึ้นได้ง่าย มันไม่มีศักดิ์ศรีประเทศชาติก็มาค้ำคอขนาดนี้ครับ จึงทำให้เรื่องราวนี้น่าสนุกและติดตามต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับผม วันที่คุณมาดูคลิปนี้ดีลต่างๆอาจจะเกิดขึ้นไปหมดแล้วก็ได้ แต่อยากให้ย้อนมาดูเพื่อได้เป็นบทเรียนแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจเนี่ยไม่อยากให้มันมองเป็นแค่เรื่องของว่ารถไม่สวย หรือมันเป็นเรื่องผิวๆที่เรามองเห็นจากตัวรถครับ แต่อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยหลายครั้งในเชิงธุรกิจมันเกิดจากวัฒนธรรมการทำงาน มันเกิดจากลักษณะทางทรัพยากร มันเกิดจาก business model หรือมันเกิดจากสภาวะอะไรต่างๆของผู้เล่นในตลาดที่อยู่ๆมากระแทกกระทบ อยากให้นี่เป็นบทเรียนทางธุรกิจอันหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไว้เนาะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ในอนาคตมีอะไรที่มันอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันในช่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม อัปเดตสถานการณ์ชุลมุนล่าสุดนิดนึงว่าเราตกลงคอนยังอยู่ในสมการหรือเปล่าต้องตอบว่ายังไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ต้องหลบฉากนิดนึงเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันมีเงื่อนงำเนี่ยว่าเฮ้ยคาร์ลอสกอนอ่ะมีการส่งคนไปนั่งอยู่ที่ทีม อี วี ของ Foxconn แล้วมันก็เลยเกิดดีลในการว่าเฮ้ยอยากได้แบรนด์ Nissan มาหลังจากที่ธุรกิจในการทำ อี วี แพลตฟอร์มมันไม่เกิดขึ้นครับถ้าเกิดว่า Honda Nissan Mitsu รวมกันแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเอาตรงๆนะ Foxconn น่าจะมีความพยายามในการ move ไปซื้อหุ้น ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เหตุผลที่ Honda ต้องเข้ามาเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวก็เพราะว่า Foxconn น่ะพยายามที่จะซื้อหุ้นของ Nissan ที่อยู่กับเรโนหนึ่งดอกนะและกับพวกกลุ่มนักลงทุนเนี่ยมันอยู่ในมือตัวเองจนเกือบจะเทคโอเวอร์ Nissan ได้แล้วนะครับใกล้พอสมควรแล้วแต่ตอนนี้ก็ต้องหลบฉากไปหลังจากที่ Honda ได้เข้ามาสวมนะครับซึ่งเอาตรงก็ แหมถ้าผมเป็นคนญี่ปุ่นเนาะหรือว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเสียวสันหลังใช้ได้เลยแต่ก็ถือว่า Honda เข้ามาได้ทันเวลาพอดียังไงรอดูแล้วกันนะครับว่าดีลที่ต้องเสร็จสิ้นภายในปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วจะมีคนอื่นเข้ามาในสมการที่มาฉกชิงเอา Nissan ไปได้หรือไม่เพราะพูดจริงๆนะต่อให้หลายๆคนจะบอกว่า Nissan จะตุยจะนู่นจะนี่แต่ระดับโลกยอดขายเขาก็ไม่ได้แย่นะครับแค่มันตก drop ลงชั่วคราวเฉยๆแล้วแบรนด์ awareness เขาเนี่ยทุกๆคนทั่วโลกรู้จักยังไงก็มาตามดูต่อไปครับว่าอนาคต Nissan จะเป็นยังไงกันบ้างกับการควบรวมตรงนี้ที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วเขาจะปรับตัวได้ทันสถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นตรงนี้หรือไม่จะสู้จีนได้ไหมติดตามกันครับเอาล่ะก่อนจากกันผมอยากจะฝากทิ้งไว้เรื่องหนึ่งนะครับว่าแล้วถ้าเกิดมันมีควบรวมกันแล้วปุ๊บเนี่ยทิศทางของ Product ที่มันควรจะเป็นสำหรับในมุมมองผมนะมันคืออะไรผมขอตอบว่า <sighs> เหนื่อยนะเหนื่อยนะ ผมพยายามจะคิดหลายทางแล้วว่าถ้าผมเป็น Nissan และ Honda ที่รวมกันไปแล้วอะบวกมิซูด้วยเนี่ยผมจะจัดการกับสินค้าที่มีอยู่ในมือยังไงให้มันโดดเด้งกว่าจีนได้อะซึ่งถ้าผมเป็นผู้บริหารนะผมจะทำแบบนี้ครับอันที่หนึ่งครับคือห้ามตามเกมจีนในการขายของถูกคุณไม่มีทางสู้เขาได้ครับแต่คุณต้องทำให้แบรนด์ Equity ที่มีอยู่อะกลับมาดีโดยการเอาความเป็นญี่ปุ่นใส่เข้าไปครับคือยุคนี้มันคือยุค deglobalization น่ะคนซื้อรถอ่ะเพราะต้องการเอกลักษณ์ของตัวสินค้าอย่างเดียวไม่พอเขาต้องการความเป็นประเทศด้วยเขาจะยอมซื้อ Make in เยอรมันคนจะยังยอมจ่ายอยู่ครับถ้าของมันดีจริงซึ่ง Make in Japan ก็ขายได้เช่นเดียวกันอย่างที่สองคือต้องเอา Premium Brand มา run ทั่วโลกได้แล้วอ่ะ Infiniti เนี่ยต้องชุบต้องทำใหม่เลียนแบบจากการทำงานของทางฉางอันก็ได้เพราะเขาก็มีแบรนด์อย่าง Deepal เป็นแบรนด์ตลาดทั่วไปใช่ไหมขายร้านหน่อยๆแล้วก็มี Avatr ซึ่งเอาตรงๆนะตอนนี้ผมเห็น Avatr รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนรุ่นศูนย์เจ็ดน้ำลายไหลนะบอกตรงเลยคือมันดีไซน์สวยอะซึ่งถ้าญี่ปุ่นจะไฟอะขายแพงกว่าเขาหน่อยก็ได้แต่เอาความเป็นญี่ปุ่นใส่เข้าไปแล้วเจาะทั้งสอง segment อันนี้ก็จะสามารถรอดได้เป็นกลยุทธ์ที่สองนะอันที่สามคือ พัฒนาเครื่องยนต์ไฮบริดให้กระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ คืออย่าทะเลาะกันว่าจะเอา อี เอช อี วี จะเอา e-power หรืออะไร ผสานเทคโนโลยีทั้งหมดเข้ามาเป็นก้อนเนื้อเดียวกัน แล้วดูซิว่าโอเค จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของมิซูทุกที่ engineer รู้หมดอะเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่ง จินตนาการว่ามันขับได้จาก ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เป็น สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรอะคนจะเริ่มคิดหนักว่า เราจะทิ้งรถน้ำมันทำไมในเมื่อประหยัดขนาดระดับกิโลละบาท อืมเนาะใช่ไหมครับเนาะอาจจะทำแบบที่ผมบอกในคลิป Honda ก็ได้ว่า เฮ้ยใส่แบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นสัก สองถึงสาม เท่าตัวไหม และที่สำคัญคือมันต้องเพิ่มแรงม้าของรถอะอย่างต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อให้แข่งขันกับจีนไม่ต้องเท่าก็ได้ แต่คุณเป็นฟากรถน้ำมันอะที่คุณจะขายตลาดที่เขายังไม่อยากไป อี วี ได้เป็นอย่างดีอะอย่าทำให้ลูกค้าชายขอบเหล่านี้เขาตีจากไปหาพวกรถ Extended Range อี วี หรือ พี เอช อี วี ของจีนเลยครับทำสิ่งนี้ให้ดีแล้วผมเชื่อว่ามันจะไปรอดได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่ญี่ปุ่นจะไป Solid State Battery เนี่ยก็ไปร่วมกันกับ Toyota ทำให้เร็วซะครับ คุณต้องชนะก่อนเขาครับ แล้วมันจะไปได้ดีครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่จีนยังไงก็ยังสู้ในระยะสั้นไม่ได้นะ แล้วผมเชียร์มากเลยคือ ควรจะต้องทำเรื่อง after sale ให้เลิศไปเลย คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น การทำ after sale ของรถญี่ปุ่นหลายยี่ห้อ drop ลง ตรงนี้ต้องกลับมาเลย เพราะว่า after sale คือจุดเดียวที่จีนจะยังรู้สึกว่าเฉยๆ ปล่อยจางๆ ก็ได้ แล้วหลายแบรนด์มันยังคลุกฝุ่นอยู่เลยนะครับ มันมีโมเดลทั้งแบบว่า อ๋อ แบรนด์ตลาดกับ luxury brand แยกโชว์รูมกัน ซึ่งผมเชื่อว่าในเมืองไทยระบบนี้ไม่รอดนะครับ มันควรจะอยู่ข้างกัน หรือเป็น dealer ใกล้ๆกันเลยมากกว่าเนาะ ผมว่านี่คือโอกาสไฉไลที่ญี่ปุ่นควรเข้าไปเจาะทำไงก็ให้ลูกค้าติดนะครับว่า โอ้ ฉันไม่สามารถจะเลิกใช้รถยี่ห้อนี้ได้เลยเพราะ after sale มันดีจริง ๆ และคุณควรจะเข้าสู่ธุรกิจด้านอื่นในรถยนต์แล้วเพื่อทำให้ประสบการณ์ผู้ใช้ดีขึ้นครับ อย่างตัวอย่างของ Tesla ที่มี insurance หลักๆทำไปทำไมอ่ะ ก็คืออยากให้ผู้ใช้รถ Tesla ได้ประกันที่ราคาถูกลง service ได้ดีขึ้น เข้าใจผู้ใช้รถกลุ่มนี้มากขึ้น ผมว่าญี่ปุ่นต้องเลียนแบบเรื่องนี้ โดยที่ตั้งหน่วยงานขึ้นมาโดยเฉพาะผลักดันเรื่องนี้ไปเลยครับเนาะแล้วก็อีกเรื่องที่ญี่ปุ่นทำได้ดีคือการผนวกรวมรถยนต์เข้ากับเรื่อง Smart City Toyota มีทำวิจัยเรื่องนี้นะครับรัฐบาลเองมีการทำวิจัยเรื่องถนนอัจฉริยะมาแล้ว ในเมื่อจีนเนี่ยเขาเน้นในฟากของ autonomous driving โดยการใช้ตัวรถให้มันพัฒนายิ่งขึ้นนะแล้วก็เน้นในเรื่องของ data driven นะผมว่าฟากญี่ปุ่นนะต้องมีกลยุทธ์ที่สวนทางกับทางเขานิดนึง เพราะว่าเทคโนโลยีพวกนี้จากจีนจริงๆอ่ะสักพักมันจะมีเจ้าขายเทคโนโลยีมาใส่ได้ แต่เราทำอีกฟากหนึ่งเข้ามาประกบ เพื่อทำให้รถญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์ในด้านของการทำงานกับ Smart City ได้เป็นอย่างดีครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเริ่มเข้าไปบุกตลาดที่เป็น emerging market อย่างจริงจังเนาะอย่างเช่นพวกแอฟริกา South America จริงๆอ่ะนิสสันทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ต้องโฟกัสให้มากยิ่งขึ้นให้เป็นเบอร์ต้นๆของตลาดเหล่านี้นะครับก็ จะเป็นโมเดลในการทำการตลาดอ้อแล้วท้ายครับคือไฮโดรเจนห้ามทิ้งนะญี่ปุ่นเกาหลีต้องจับมือกันทำไฮโดรเจน เพราะในระยะเกิน สองพันสามสิบ ขึ้นไปไฮโดรเจนจะกลายเป็นอีก option หนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ในรถพวก commercial รถกระบะอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่มันจะเป็นตัวคู่กันในแง่ของ sustainability solution ที่ทำให้บริษัทญี่ปุ่นมีความแตกต่างจากบริษัทจีนระยะยาวเนาะตรงนี้จะเป็น area ที่เขาอะไม่น่าจะเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ผมมองไว้คร่าวๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลถึงแม้จะทำอย่างที่ผมบอกก็ไม่ได้สู้ง่ายนะครับ เพราะสำคัญที่สุดคือจีนความไวเป็นต่อ แล้วพ่อรวยซะด้วยสิ มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะกับ Car tea channel ครับ